มาอยู่ในเรื่องการในเรื่องของงานเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะชวนประชาชนร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมให้ยั่งยืน ในเทศกาลการแสดงรามายณะนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อศิลปวัฒนธรรมของชาติ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ เพื่อทำลงไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาตินานับประการ อาทิทรงสนับสนุน ส่งเสริมการอนุรักษ์พัฒนา และสร้างสรรค์งานทางด้านศิลปะการแสดง ดนตรี นาฏศิลป์ ภาษาและวรรณกรรมของชาติให้เกิดความยั่งยืนค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับจึงได้กำหนดจัดงานเทศกาลการแสดงรามายณะนานาชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ ขออภัยครับ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ท้องสนามหลวงและไอคอนสยามนะครับโดยได้มีการเชิญประเทศต่างๆที่มีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านศิลปะการแสดงเรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์รวม แปด ประเทศ ประกอบไปด้วย สาธารณรัฐอินเดีย ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สหพันธ์รัฐมาเลเซีย และราชอาณาจักรไทยเข้าร่วมแสดงเผยแพร่และถ่ายทอดภูมิปัญญามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม รามายณะของแต่ละประเทศที่มีความหลากหลายและเป็นเอกลักษณ์ให้ประชาชนไทยครับได้เรียนรู้และร่วมสืบสานศิลปะการแสดงชิ้นสำคัญของประเทศให้ยั่งยืนกันด้วยนะครับ